สวัสดีท่านผู้เจริญ
พระพุทธเจ้าชื่อสิทธัตถะ สุโธทนะ เป็นพระบิดา พระนางสิริ มหามายาเป็นพระมารดาของพระพุทธองค์ ประสูติเมื่อวันเพ็ญเดือนหก ตกมาในโลกที่ประเทศอินเดีย สิบหกปีท่านจึงมีภริยารูปร่างงามตาชื่อพระนางพิมพา ต่อมามีราชบุตรหนึ่งองค์ ท่านทรงให้ชื่อพระราหุล เป็นเด็กที่เกิดมามีบุญเป็นที่อบอุ่นของบิดามารดา ยี่สิบเก้าปีท่านจึงออกบวช ทรงพนนวดตัดเกเกสี ที่ฝั่งน้ำมโนมานาที อีกหกปีจึงเป็นพระสัม มา พอพระองค์สิริอายุแปดสิบ พระองค์จึงได้ปรินิพพาน พวกเราต่างสุขสำราญชีวิตเบิกบานเพราะพระองค์เกิด ต่อมามีราชบุตรหนึ่งองค์ ท่านทรงให้ชื่อพระราหุล เป็นเด็กที่เกิดมามีบุญเป็นที่อบอุ่นของบิดามารดา ยี่สิบเก้าปีท่านจึงออกบวชทรงพนนวลตัดเกตเกสี ที่ฝั่งน้ำมโนมานาที อีกหกปีจึงเป็นพระสัมมา พอพระองค์สิริอายุแปดสิบพระองค์จึงได้ปรินิพพาน พวกเรา ต่างสุขสำราญชีวิตเบิกบานเพราะพระองค์ เออ เมื่อเล่นคุณไสยจิตใจตกอับ เหมือนคนอาภัพที่หาทางออกไม่ได้ เป็นคนที่ไม่มีสัมมาสติกำลังใจ จึงต้องเที่ยวไป อาศัยคุณไสยมนต์ดำ
พอเล่นไปแล้วสติเริ่มขาด เกิดความผิดพลาดข้อห้ามของมนต์ดำนั้น ของเริ่มเข้าตัวความชั่วเริ่มจะครอบงำที่เลขของกรรมเริ่มมาหายาแก้ไม่มี
ต้องรับผลพวงจากสิ่งที่ทำเมื่อรู้ว่ากรรมในสิ่งนี้มันไม่ดีจงรีบออกห่างพินิจพิจารณาให้ดี ต้องเร่งออกนี้ก่อนที่จะสายเกินดา ต้องรับผลพวงจากสิ่งที่ทำเมื่อรู้ว่ากรรมในสิ่งนี้มันไม่ดีจงรีบออกห่าง พินิจพิจารณาให้ดี ต้องเร่งออกนี้ก่อนที่จะสายเกินดา ต้องรับผลพวงจากสิ่งที่ทำเมื่อรู้ว่ากรรมในสิ่งนี้มันไม่ดีจงรีบออกห่าง พินิจพิจารณาให้ดี ต้องเร่งออกนี้ก่อนที่จะสายเกินกาล โอ้
เพลงนี้เขาบอกว่า คนที่เล่นคุณไสยมนต์ดำคือคนที่ไม่มีสติกำลังใจ จิตใจอ่อนแอ ไม่มีความเชื่อมั่นในตนเอง จึงต้องพึ่งพาคุณไสยมนต์ดำแต่อย่างที่เขาบอกนั่นแหละ ของฟรีไม่มีในโลกหรอก เมื่อทำผิดกฎข้อห้ามในคุณไสยมนต์ดำ กฏแห่งกรรมก็ตามทวงคืน ในเพลงจึงเตือนว่า เมื่อรู้ตัวว่ามันไม่ดีก็รีบหนีห่างออกมาก่อนที่จะสายเกินไป โชคดีมีความสุข อายุวันโนสุขังภาลัง สิ่งที่ข้าพูดไป เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ดี เพราะข้าเป็นฤๅษีขี้โม้ ฮ่าฮ่าเติด
ธรรมะนั้นมีประโยชน์ไม่มีโทษกับผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อมาได้ศึกษาธรรม ชีวิตก็เป็นสุขไม่มีทุกข์เป็นเรื่องจำพวกเราจงชักนำเพื่อนๆมาทำสับหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ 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 ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์